สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้าขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ไขปัญหาด้ายโดดด้ายเย็บไม่ติดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำนะคะว่าเราจะทำแบบไหนกัน เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะน้าขวัญต้องบอกก่อนเนาะว่าน้าขวัญเป็นช่างซ่อมผ้าที่พอจะทำจักรตัวเองเป็นนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆและคุณแม่บ้านดู เพราะว่าน้าขวัญอะทำกับจักรของตัวเองเนาะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับจักรของตัวเอง อันไหนที่พอทำได้น้าขวัญก็จะมาแนะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทราบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทราบก่อนเนาะว่าจักรของเรานะคะ ตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆก็จะไม่มีปัญหานี้เนาะของทุกท่านนะคะ ก็จะไม่มีปัญหานี้ แต่พอเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วจักรจะมีปัญหา เพราะเนื่องจากว่าเสาเข็มตัวนี้ค่ะ อันนี้คือเสาเข็มนะคะ เสาเข็มอันนี้มันเลื่อนเคลื่อนตัวขึ้นนะคะ หมายถึงว่าพอเราเราเย็บบ่อยๆบ่อยๆเนาะ การกระแทกอะค่ะ มันก็จะทำให้เสาเนี้ยเลื่อนตัวขึ้น เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ วิธีที่ช่างซ่อมจักรเขาจะแก้ไขให้เราก็คือเขาก็จะปรับเสาเข็มตัวนี้นะคะ ก็คือเลื่อนลงมาปรับให้ได้ระดับที่ทำให้ด้ายไม่โดด ด้ายไม่ไม่ ไม่เย็บไม่ติดอะค่ะ แต่ว่าของเราอะเราจะไม่ได้แก้ไขปัญหาที่เสาจักรนะคะ เราจะแก้ไขปัญหาที่เข็มแทนเนาะ ในเมื่อเราทราบอยู่แล้วนะคะว่าเสาเข็มเนี่ยมันเคลื่อนตัวขึ้น พอเวลาเราจะแก้ไขก็คือเราก็แก้ด้วยการที่เราใส่เข็มเนี่ยค่ะ ใส่เข็มไม่ต้องสุดเสาอะค่ะ นึกออกไหมคะเพื่อนๆ <coughs> เดี๋ยวน้าขวัญมาทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวเอาเอาเข็มออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ปกตินะคะ เดี๋ยวน้าขวัญสมมุตินะคะ สมมุตินะว่าอันนี้คือเสาเข็มนะคะ ตรงนี้เนาะ คือตรงนี้ของเสาเข็มนะ มันจะมีรูเพื่อให้แหย่เข็มเข้าไปใช่ไหมคะ ถ้าปกติแล้วเราใส่เข็มนะ เราก็จะต้องดันให้มันสุดสุดเสาเนาะ มันก็จะไปชนกับเสาเข็มเนี่ยค่ะ ในรูเนี้ยมันจะมีอยู่ มันก็จะไปชนกับตรงนี้นะคะ ชนกับสุดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ถึงจะขันน็อตตัวนี้ใช่ไหมคะ เพื่อล็อกเข็ม แต่ตอนนี้น้าขวัญอยากให้เพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ คือพอชนไปสุดแล้ว สุดอย่างนี้แล้วนะคะ ดึงเข็มออกมานิดนึงค่ะ ให้ห่างจากเสาเข็มอะค่ะ ดึงออกมานิดนึง แล้วเราก็ขันน็อต เพื่อที่ทดแทนที่เราไม่ต้องไปปรับที่เสาเข็มนะคะ เราไม่ต้องไปเลื่อนที่เสาเข็มเนาะ เราเลื่อนที่เข็มจักรแทนค่ะ เราก็ใช้วิธีใส่เข็มไม่ต้องสุดอะค่ะ ให้ห่างออกมา จะห่างแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่เสาเข็มของเรานะคะ ว่ามันเคลื่อนตัวมากน้อยแค่ไหน พอเวลาเราใส่เราก็ลองเย็บดูเนาะ ถ้าเกิดระดับที่เราใส่ไปแล้วมันไม่ไม่พอดี เราก็ปรับใหม่ค่ะ ให้ห่างออกมานิดนึง หรือว่าจะเคลื่อนเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ เพื่อนๆต้องลองทำกับจักรของตัวเองนะ แต่วิธีนี้คือวิธีที่ได้ผลนะคะน้าขวัญแนะนำเนาะว่า มันเป็นวิธีที่ได้ผลค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนน้าขวัญก็ไม่ทราบอะค่ะว่าเกิดจากอะไร จักรของน้าขวัญก็เคยมีปัญหาอย่างนี้ พอน้าขวัญใช้วิธีนี้หลังจากนั้นก็คือไม่เคยเกิดปัญหาอีกเลยค่ะ ใส่ให้มันไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงเสาเข็มอะค่ะ ดึงออกมานิดนึงแล้วเราก็ลองหมุนแล้วเราก็ลองเย็บดูว่ามันหายไหม ปัญหาปัญหาด้ายโดดด้ายเย็บไม่ติดของเราหายหรือเปล่าอะค่ะ ถ้าหายเราก็จำไว้ค่ะว่าเราอะจะต้องใส่เข็มไม่ต้องสุดเนาะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือแก้ไขปัญหาได้แน่นอนเลยค่ะ อันนี้น้าขวัญมาแนะนำเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเวลาเราใส่เข็มนะคะ เพื่อนๆก็จะแบบ ดูอย่างนี้เนาะ พออันนี้ก็คือเพื่อนๆก็จะทำเป็นกันหมดแหละค่ะ ก็คือเราก็จะดูว่าอันที่เป็นร่องก็จะอยู่ด้านนอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะใส่เข้าไป เราก็จะจับอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะหมุนน็อตเลยใช่ไหม เราก็จะทำอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าน้าขวัญจะมาแนะนำเนาะว่า ถ้าเราจับอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมือเราอ่ะมันไม่เที่ยงตรงหรอกค่ะ มือเราอ่ะ ก็อาจจะแบบรูเข็มเนี่ยอาจจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา น้าขวัญก็จะแนะนำเนาะว่าวิธีพอเวลาที่เราจะใส่เข็มจักรนะคะ ทุกครั้งนะ เพราะว่าเข็มของเราเนาะก็ไม่ได้จะหักกันบ่อยๆหรอกค่ะ เนี่ยให้เอาเข็มหมุดนะคะ เข็มหมุดเนี่ยเนาะ แหย่เข้าไปในรูนะคะ ไม่ต้องแหย่ทะลุนะ เพราะมันไม่ทะลุอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยแหย่เข้าไปอย่างนี้เนาะ แล้วก็จับอย่างนี้นะคะ ให้เป็นมุมตั้งฉากเนี่ยค่ะ ไม่เอียงซ้ายแล้วก็ไม่เอียงขวา เนี่ยค่ะ เราก็จะทราบ เราก็จะรู้เลยแหละค่ะว่าเข็มของเราเนี่ย รูเข็มเนี่ยมันตรง ตรงพอดีอะค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็เลื่อน เลื่อนลงมานิดนึง
ที่เขาขาย
เนี่ย เลื่อนลงมานิดนึง เราจะรู้ รู้จังหวะมือเราเนาะ แต่ละท่านจะรู้จังหวะมือนะคะ ว่าจะเลื่อนลงมามากน้อยแค่ไหนเนี่ยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ อันนี้จะต้องตั้งฉากอย่างนี้เนาะ จะต้องแนวตรงอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงเข็มลงมานิดนึง แล้วถึงค่อยขันน็อต ตอนนี้นะคะ รูของเข็มเนาะ รูที่เข็มที่เราใส่เส้นได้อะค่ะ มันก็จะไม่ อันนี้มือน้องขวัญไม่ถนัดหน่อยเนาะ เพราะว่าน้องขวัญติดกล้องอะค่ะ เราก็จะขันน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้มันก็จะไม่หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แค่นี้ค่ะ ก็คือปัญหานี้ก็จะแก้ไขได้แค่นี้นะคะ อันนี้เพื่อนๆลองทำดูเนาะ น้องขวัญมาแนะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องขวัญด้วยนะคะ น้องขวัญรบกวนแชร์ให้น้องขวัญด้วยเนาะ เพื่อนๆท่านอื่นที่ เอ่อ ที่มีปัญหาอย่างเงี้ย จะได้ จะได้แก้ไขปัญหาได้อะค่ะ คลิปนี้น้องขวัญก็เสร็จแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ